ทุเรียนเยอะมากอะ ร้านหัวมุม
ใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ ครับแค่สิบบาทนะครับ ของประเทศไทยเรามีขายครับ
เพื่อนๆใบละสิบบาทเองอะแวะมาได้
ครับผมครับเขาเรียกว่าอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย
ขอบคุณมากค่ะ
อย่าไปคอยวาสนา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริทอยู่หน้าบิ๊กซีนะคะบิ๊กซีเอ็กต้าตรงนี้เป็นซอยอ่อนนุชค่ะ ริทมาจากซีคอนนะคะซีคอนศรีนครินทร์นั่งรถสองแถวนะคะเบอร์สี่นะคะเขาจะเข้าซอยอ่อนนุชเนี่ยแหละแล้วก็ทะลุออกมาทางสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เราเริ่มเดินกันเลยนะริทหันหลังกลับนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดอ่อนนุชค่ะ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะว่าเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะคะตลาดอ่อนนุชก็เข้าไปด้านในนี้เป็นตลาดสดนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ย ด้านข้างทางนี้นะคะก็จะมีของขายตลอดแนวแล้วก็จะเลี้ยวขวาออกไปนะคะไปทะลุกับซอยสุขุมวิทที่ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวริทพาออกไปนะคะ เราจะเดินตรงก่อนนะคะ ตลาดก็อยู่ตรงนี้นะคะรถสองแถวมีรถสองแถววิ่งนะคะเขาวิ่งมาจากใต้ใต้สะพานตรงอ่า ตรงพระโขนงอะค่ะจะมีใต้สะพานนะคะเราดูบรรยากาศตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะลิศเคยอยู่ตรงนี้นะคะเคยเข้ามาทำงานที่นี่ด้วยทำงานที่นี่ห้าปีนะคะตอนเข้ากรุงเทพใหม่ๆเลย ในซอยเนี่ยค่ะลิศทำอยู่แถวๆวัดยางอ่ะเพื่อนๆ เราก็เลยรู้ซอยลัดนะลัดออกมาทางเส้นนี้เดี๋ยวจะกลับ BTS อะค่ะ เราก็ดูของกินตรงหน้าปากซอยซะหน่อยนะคะทุเรียนนะคะลอตเตอรี่ เมื่อก่อนฟุตบาทสองฝั่งค่ะเขาจะขายสองฝั่งนะคะตอนนี้เหลืออยู่ฝั่งเดียว ช้านิดนึงนะคะ ทุเรียนเยอะมากอะ ซอยข้างๆบิ๊กซีอ่ะถ้าตรงเข้าไปนะคะก็ของกินเยอะนะคะช่วงเย็นอ่ะ
Respiratory
เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ
Fruit is also believed to have potential
มาตามหาความทรงจำค่ะ
It is a low-calorie sweetener and has a refreshing
กลับมายืนที่เดิม เป็นเด็กนะคะจากนครปฐมแล้วก็ มาทำงานนะคะเป็นช่างตัดสติกเกอร์ อยู่ในซอยนี้นะคะ ไม่รู้จักใครนะคะมาเริ่มต้นใหม่ สมัยนู้นเรายังเด็กๆเรา ย้อนกลับไปนะคะทุกวันนี้ลิยังคิดเลยว่าเมื่อก่อนแม่งเราโคตรโคตรเก่งเลยนะคะเราผ่านช่วงช่วงนั้นมาละมาได้ ข้าวขาหมูนะคะเกาเหลาเลือดหมู นี่แหละใช้ชีวิตวันนี้เพื่อให้อนาคตนะคะวันข้างหน้ากลับมามองย้อนกลับมาแล้วภูมิใจอะค่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตลินะทุกวันก็จะทำให้มันดีที่สุดนะเพื่อนๆ เดินด็อกแดกด็อกดอยมานะคะนิดเดียวก็ถึงปากซอยแล้ว ขวามือนะคะไปทางนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามไปพระโขนงค่ะ พระโขนงเดี๋ยวนี้เงียบมากนะพี่ๆ ข้าวมันไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายค่ะ ร้านหัวมุม วันนี้ที่ลิศมาเนี่ยเป็นวันที่สิบแปดนะคะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าปลายอ่อนนุชนะคะ ขึ้นสะพานก็ข้ามคลองไป เวลาตอนนี้นะคะก็ สี่โมงสามสิบหกนาทีนะคะ ละเล่ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้านะคะ เลี้ยวซ้ายมานะเพื่อนๆ เขาเรียกถนนอ่อนนุชค่ะสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดนะ มีร้าน ข้าวเหนียวอ่ะกล้วย สถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจนครบาลพระโขนง เราจะเดินไปทาง บี ที เอส ไง บี ที เอส เขาอยู่ทางนี้นะคะ จากซีคอนนะคะข้ามฝั่งมาตรงข้ามซีคอน จะมีรถนะคะหลายสายมากแต่ว่าถ้าจะออกมาทางเดียวกับลิฟต์เนี่ยเพื่อนๆต้อง อ่านั่งที่มีเลขสี่ด้านหน้านะคะมาลงปากซอยแล้วก็เดินแบบแบบเนี้ยเดินนิดเดียวก็จะถึง อ่อนนุชแล้วค่ะเผื่อท่านไหนใช้เส้นทางนี้นะคะไปเที่ยว ไปเที่ยวซีคอน ซอยข้างหน้า เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง นะคะท่านไหนมาอยู่แถวนี้มาหาของทานได้ พาเดินเข้าไปนิดนึงนะคะไม่อาจจะไม่ไม่สุดซอยนะเพราะว่าถ้าวนออกไปเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกตรงบิ๊กซีเมื่อกี้นะคะที่เริ่มคลิปอะ ตรงนี้ของกินเยอะนะนี่ เข้ามาแล้วค่ะนี่ เนี่ยสองฝั่งเลย อาทิตย์ที่แล้วนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็มามาละแวกนี้นะคะมาอุดมสุขมาบางจากนะ ไปซอยวชิรธรรมสาธิตค่ะ ข้าวขาหมู เมื่อก่อนตอนที่ทำงานอ่ะ ไปกับบริษัทนะคะ นั่งรถบริษัทอ่ะ เขาก็จะทะลุทะลวงนะคะ เส้น เส้นพวกนี้มันจะทะลุกันได้หมดไง อ่อนนุชไปบางจากนะคะ ไปบางนาอะไรพวกเนี้ย แต่พอนานๆไปเราก็เริ่มลืมนะ <laughs> วัยชรา มีหมวก อันนี้มีกะหรี่ปั๊บด้วย เนี่ย จะมีร้านบะหมี่นะ เจ้าหนึ่งอร่อยมากเลยอ่ะ วันนี้ขายเปล่าไม่รู้ เขาขายถูกอ่ะ แค่ยี่สิบยี่สิบห้าเองอ่ะ อยู่แถวๆเนี้ย พอก่อนดีกว่าเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินทะลุออกไป
สินค้าราคาถูกจากประเทศไทยอย่านอนตื่นสายอย่าทำกินอย่ามีเงินน้อยอย่าไปคอยวาสนา นี่ครับใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ ครับแค่สิบบาทนะครับของประเทศไทยเรามีขายครับ
ใบละสิบบาทเท่านั้นเองอ่ะ
ใช่ครับผมใบละสิบบาทครับพี่
พี่พี่มาขายประจำไหม
โอ้โหหนอก็ต้องขายจนหมดเลยครับ
เพื่อนๆใบละสิบบาทเองอ่ะ แวะมาได้
ครับผมครับเขาเรียกว่าจะนอนตื่นสายอย่าทำกินอย่ามีเงินน้อยอย่าไปคอยวาสนาครับเลขเข้ามาครับเลขเข้ามาครับหมวกรอเท่ๆนี่คนใส่ยังรอแล้วโอ้โหผมอายุห้าสิบกว่าได้ใส่ยังเท่เลย
ขอบคุณมากค่ะ น่ารักมากเลย โอ้ยน่ารักมากเลยอะ
ครับสิบบาทครับสิบบาทนี่
หมวกใบละสิบบาท
ซื้อฝากลูกฝากหลานครับ โอ้ย มาเรียนที่ต้องใช้เนาะใส่เนาะครับ
ถ้าไปขายแบบว่าต่างประเทศอ่ะไอ้ที่เป็นสถานที่เที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวน่าจะชอบมากอ่ะ ถูกมากอ่ะ เดินออกค่ะ เดี๋ยวเราไป บี ที เอส กันนะ บี ที เอส เนี่ยเขาจะอยู่ตรงโลตัสอะนะคะ โลตัสตรงนั้นน่ะจะมีเขาจัดงานอีเวนต์บ่อยนะด้านหน้า ลิลิพามาอยู่นะคะ กินน้ำเยอะอะค่ะ อากาศมันมันร้อนอะ กับข้าวเต็มกระเป๋าแล้วนะคะ มาจากซีคอนเอ่อศรีนครินทร์ ซีคอนศรีนครินทร์มีกำแพง <laughs> มีกำแพง มีงานค่ะมีงานกำแพงเมืองจีนอะ ของกินเยอะมากนะคะ เป็นของแบบออกแนวร้านจีนๆนะคะ ค่ะ เหมือนกันกับที่ซีคอนบางแคนะคะ เขาจะเป็นงานแบบดินแดนที่ถูกลืมอะไรพวกเนี้ย มีภูเขาไฟนะคะ จัดวันเดียวกันเลย ตรงนี้เป็นสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งค่ะ ได้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะ ของกิน เอ่อ ที่ซีคอนบางแคจะเป็นออกแนวเบเกอรี่ขนม แต่ที่ซีคอนศรีนครินทร์เนี่ยจะ จะเป็นแบบโอ้โหของคาวอะเยอะ <laughs> ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ สม สมกับ สมกับงานที่สวยแหละ งานเขาสวยนะคะ เขา เขาเสียตังค่าจัดงาน ออกแบบอะไรเยอะนะคะ <laughs> เขาก็เลยเก็บค่าที่นะคะ แม่ค้าก็ต้องตั้งราคาที่เขาได้กำไรอ่ะเพื่อนๆได้กับข้าวมาสองห้างแล้วนะคะ สอง สอง สองห้างเต็มกระเป๋าแล้วแหละ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเช้ากินได้อีกมื้อค่ะ ขอบคุณ Super Thanks นะคะ จากคุณลิซ่านะคะ แล้วก็คุณพอร์ตแลนด์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอ่อ Super Thanks มาในคลิปตลาดมหาสินนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ รีบเดินไปคุยไปบ่นไปนะคะ อาจจะแบบว่าไม่ได้ดูอาหารซะทั้งหมดนะคะ หิวน้ำจังเลยอ่ะ เซเว่นอยู่ไหน นี่นี่เจอละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เข้าเซเว่นแป๊บหนึ่งนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ข้ามมาแล้วด้วย ลืมถ่ายค่ะ เดินกลับเฉยเลย สุขุมวิทเจ็ดสิบเก้าค่ะ ถึงแล้ว BTS อ่อนนุชนะคะ
นี่เหรอ ไปสอง โอ้จะเดือดตีห้าโมง
นั่นไงโลตัสเพื่อนๆ
ไม่มีอะไรแน่นอนบอกไม่ได้บางทีมาไวก็ได้ไวมันก็ได้ช้า
ฝั่งนู้นฝั่งนี้เป็นเมเจอร์ค่ะ เมเจอร์มีของกินด้านหน้านะ
เพราะมันไม่ใช่ตลาด
มีของขายสตรีทฟู้ดนะคะ กระจุกกระจิกไปตลอดทาง อ่าแล้วเดี๋ยวขึ้นบันได ไปฉี่ดีกว่านะคะ ไปเมเจอร์แป๊บนึง ทะเลถลายทะเลือกมากเลยอ่ะ วันวันหนึ่งหมดละ พี่ๆเพื่อนๆ อันนี้ลิศไม่ได้มาพูดให้กลัวนะ คุณหมอที่ลิศรู้จักนะ ทุกที่เลย พูดว่าตอนนี้โควิดระบาดนะคะ ระบาดจริงจังนะคะ ไม่ได้มาพูดให้กลัว ถ้าไม่อยากเป็นน่ะ ก็ใส่หน้ากากเอาไว้นะ เนี่ยจะมีงานนะคะ ฝั่งโน้นน่ะจะมีงานอีเวนต์แหละ แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เขาตั้งซุ้มละ นี่ไง เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำนะคะ ระหว่างทางเราก็เดินดูของไปเรื่อยๆ ตรงนี้จะเน้นแนวแบบเสื้อผ้าแฟชั่น รู้สึกว่าจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ มีของกินนิดหน่อย นี่ ฝนไม่ตกดีนะ เดี๋ยววนให้ดูค่ะ กับอนุสาวรีย์ชัยจากนี้ไปเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ ไม่น่าถึงหกสิบสองหรอก เขาจะมี limit นะคะ ไปทางปุณณวิถีเนี่ยเลยไปอีกสถานีหนึ่งนะ ก็ก็หกสิบสองบาทแล้วนะคะ ไปถึงสุดสายอะค่ะ คือถ้าเดินทางไกลก็คุ้มนะคะ แต่เดี๋ยวอีกหน่อยนึงเขาบอกว่าจะยี่สิบบาทตลอดสายแล้วนะ รอค่ะเพื่อนๆ จะได้เดินทางกันไวๆนะคะ ไม่ไม่รถติดนะ เย็นตาโฟนะคะ เจ้านี้แหละชาละวันเย็นตาโฟค่ะ ทีนี้คนก็จะไปเบียดกันตรง บี ที เอส มากขึ้นค่ะ แต่ว่าเราก็จะได้กลับบ้านกันเร็วขึ้นนะคะ โอ้ทำสีเล็บนะคะ ทำเล็บเจล อ่ะ ใครอยากดูหนังก็มาได้ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวรีบจะปิดคลิปแล้วนะคะ สิ้นสุดการทำงานในวันนี้ของลิศแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากเลยค่ะ ที่รับชมและติดตามนะคะ support กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks สมัครช่อง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ